รัฐขอเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในรอบใหม่ในวันที่ ห้า กันยายนถึง สิบสอง ตุลาคม หกห้า นี้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับวันนี้ก็ยังกำหนดให้เป็นวันแม่แห่งชาติอยู่นั่นเองนะคะใครพาแม่ไปเที่ยวไหนบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะเรามาดูรายละเอียดสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะคะช่วงเวลาที่เปิดนู่นนี่นั่นนะคะรายละเอียดก็ค่อนข้างเยอะบุ๋มก็พยายามย้ำนะคะหลายรอบทุกวันเลยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการไลฟ์สดนะคะว่าจะเปิดลงทะเบียนให้อีกในช่วงเวลาหนึ่งนะคะแต่ก็เงิบค่ะหงายเงิบนะ นะวันนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ละเอียดมากแล้วนะคะบุ๋มก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจกวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะเขาเป็นโฆษกรัฐบาลนั่นเองค่ะแต่ก่อนไปรับชมนะคะรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆแล้วก็วันที่ลงทะเบียนนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยค่ะเขาโพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้นะคะก็บอกว่าเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคม หกห้า นะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังค่ะก็ได้กำหนดระยะเวลาในการดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า โดยเริ่มเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคม หกห้า ตามช่องทางเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังกำหนดและการลงทะเบียนณหน่วยงานรับลงทะเบียนในพื้นที่ทั่วประเทศนะคะก็จะได้แก่สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยาธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศสาขาธนาคารออมสินและสาขาธนาคารกรุงไทยนะคะก็สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้นะคะตามวันเวลาดังกล่าวค่ะทั้งนี้ในช่วงเวลาในการเปิดรับลงทะเบียนนะคะหากตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดราชการนั้นก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของหน่วยงานรับลงทะเบียนแต่ละหน่วยงานด้วยนะคะ
มาเริ่มกันนะคะที่กลุ่มคนที่มีครอบครัวนั่นเองนะคะก็คือกลุ่มคนที่ไม่จดทะเบียนสมรสนะคะแล้วก็ไม่จดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะหรือว่าหย่าแล้วก็เป็นม่ายสามีตายเมียตายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่เป็นผู้หญิงที่มีลูกอายุไม่เกินสิบแปดปีนะคะกลุ่มที่สามนะคะก็คือกลุ่มที่ไม่จดทะเบียนค่ะหรือว่าหย่าหรือว่าเป็นม่ายนั่นเองนะคะแต่เป็นผู้ชายที่มีลูกอายุไม่เกินสิบแปดปีนะคะและได้รับรองบุตรแจ้งเกิดศาลมีคำสั่งค่ะถ้าเกิดว่าจดทะเบียนสมรสนะคะแต่แยกกันอยู่ยังไม่ได้หย่านะคะก็ถือว่ายังมีคู่สมรสอยู่ต้องลงทะเบียนในฐานะคนมีครอบครัวนั่นเองนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นการเตรียมเอกสารนะคะ ซึ่งก็ต้องเตรียมทั้งของตัวเองนะคะ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านและต้องมีเอกสารของคนในครอบครัวด้วยนะคะ ก็คือบัตรประชาชนคู่สมรส ทะเบียนสมรสนะคะ สูติบัตรลูก ประชาชนลูกนะคะ เอกสารทั้งหมดเนี่ยก็คือจะต้องเตรียมทั้งตัวจริงแล้วก็สำเนานะคะ ยกเว้นทะเบียนบ้านอาจจะใช้แค่สำเนาก็ได้นะคะ กลุ่มต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มไม่มีครอบครัวนะคะ นั่นก็หมายถึงกลุ่มคนที่ไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ หรือว่าหย่าหรือไม่และไม่มีลูกก็คือเรียกง่ายๆว่ากลุ่มคนโสดนั่นเองนะคะ คือกลุ่มนี้ไม่จดทะเบียนสมรสหรือหย่าหรือไม่แต่มีลูกอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ ก็คือจะต้องเตรียมเอกสารแค่ของตัวเองนะคะ สองก็คือไม่จดทะเบียนสมรสหรือหย่าหรือว่าไม่นะคะ แต่มีลูกแต่ว่าลูกนั้นอายุเกิน สิบแปด ปีไปแล้วนะคะ ก็คือจะต้องเตรียมเอกสารคือเตรียมแค่ของตัวเองนะคะคือบัตรประชาชนทะเบียนบ้านทั้งตัวจริงแล้วก็สำเนายกเว้นทะเบียนบ้านเนี่ยอาจจะใช้แค่สำเนาก็ได้นะคะ ซึ่งของลูกที่อายุ สิบแปด ปีไปแล้วให้เขาไปลงทะเบียนเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับเราแล้วเนาะ ใครเข้าใจกันบ้างสองสถานะนี้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ รายละเอียดมันเยอะมากนะคะ ทุกคนในการลงทะเบียนรอบนี้ ทุกคนจะต้องแบบทำความเข้าใจนะ ฟังทุกวัน ใครที่ฟังทุกวันอาจจะแบบว่าเออเข้าใจกันไปแล้ว อย่างเงี้ยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อมูลที่ต้องเตรียมไปกรอกนะคะ ในแบบฟอร์มที่เขาให้ลงทะเบียนนั่นเองค่ะหนึ่งเลยก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปของตัวเองนะคะ อย่างเช่นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ปัจจุบันหรือว่าที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนั่นเองค่ะสองนะคะก็คือวุฒิการศึกษานะคะ เตรียมคำตอบไม่ต้องเตรียมวุฒิใบวุฒิอะไรไปนะคะ ลงแค่ว่าเราจบอะไรจบปวชมหกปวสปตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ลงไปนะคะสามก็คือสถานะครอบครัวคือมีครอบครัวหรือว่าไม่มีครอบครัวนั่นเองนะคะสี่ค่ะก็คือมีพร้อมเพย์นะคะ ทุกคนจะต้องมีพร้อมเพย์มีที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือไม่ คืออันนี้ก็คือให้ตอบเฉยๆนะ เขาจะมีฟอร์มมาให้ตอบเฉยๆ คือไม่ได้มีผลอะไรกับการลงทะเบียนนะคะ ตอบซื่อๆเด้อ ตอบซื่อๆ โอเคบอ ต่อมานะคะห้าค่ะก็คืออาชีพของตัวเองแล้วก็อาชีพของคู่สมรสนะคะทำอาชีพอะไรอย่างเช่นทำนาทำสวนทำไร่หรือว่าเป็นพนักงานประจำหรืออาชีพอิสระก็เขียนลงไปนะหกค่ะคือรายได้รวมทั้งปีปีสองห้าหกสี่ทั้งหมดทั้งรับเงินสดทั้งเข้าบัญชีนะคะค่าจ้างค่าตอบแทนดอกเบี้ยกำไรและรวมสวัสดิการเบี้ยต่างๆด้วยอย่างเช่น ผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะได้เป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะคะแล้วก็แม่จะได้รับเงินเด็กแรกเกิดจากทางรัฐบาลนะคะเดือนละหกร้อยนั่นเองนะคะก็คือใส่ลงไปเลยนะเตรียมไว้ด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงดอกเบี้ยค่าตอบแทนกำไรต่างๆก็ใส่ลงไปด้วยนะคะเจ็ดค่ะรายได้รวมของคนในครอบครัวนะคะก็คือ มีของเราแล้วก็คู่สมรสนะคะ บวกกันนะคะ รวมไปถึงของลูกด้วยอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ ส่วนลูกที่เกิน สิบแปด ปีไปแล้วเนี่ยไม่นับนะคะ รวมกันแล้วก็เอามาหารหารกับลูกที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีด้วยนะคะ โอเคนะ ต่อมาค่ะ ข้อแปดนะคะ ก็คือหนี้สินรวมทั้งในระบบแล้วก็นอกระบบนะคะ เก้า ก็คือแบบสอบถามให้เลือกว่าอยากได้ความช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะ สิบ ก็คือข้อมูลของคู่สมรสนะคะ แล้วก็ลูกที่ไม่เกินอายุ สิบแปด ปีนั่นเองนะคะ ก็จะได้แก่เลขบัตรนะคะ แล้วก็ชื่อสกุลที่อยู่วันเดือนปีเกิดเป็นต้นเท่านี้นะคะ ซึ่งการลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีช่องทางการลงทะเบียนทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกันนะคะ หนึ่ง ก็คือหน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะ ก็คือจะได้แก่กรุงไทย ธกสออมสินคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต สำนักงานเมืองพัทยาใกล้บ้านนะคะ ไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ สามารถลงทะเบียนได้เลยค่ะสองนะคะ ก็คือที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ อันนี้เฉพาะกลุ่มที่ไม่มีครอบครัวนะคะ เพราะถ้ามีครอบครัวต้องไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมที่หน่วยลงทะเบียนนะคะ ซึ่งขณะนี้นะเว็บไซต์ก็ยังไม่เปิดหน้าเว็บไซต์ให้ดูเนาะ ถ้าเกิดว่าแบบเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันได้รู้กันเนาะสามนะคะ ก็คือเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงจะมีการสำรวจหรือว่าแจ้งความประสงค์ไปยังพื้นที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปรับลงทะเบียนที่บ้านนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบเดินทางไปแออัดกับคนอื่นเนาะสี่ค่ะ เฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่รอเจ้าหน้าที่มาลงทะเบียนให้ที่บ้านนะคะ สามารถมอบอำนาจให้คนอื่นลงทะเบียนแทนที่ได้นะคะ ที่หน่วยลงทะเบียนใกล้บ้านนะคะ ซึ่งแบบฟอร์มมอบอำนาจนะคะ ก็รับได้ที่หน่วยลงทะเบียนหรือว่าดาวน์โหลดที่เว็บไซต์นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนั้นเป็นคนไม่มีครอบครัวนะคะ ให้ญาติลงทะเบียนให้ทางเว็บไซต์ก็ได้นั่นเองนะคะ ไม่ต้องเดินทางไปลงทะเบียนเนาะโอเคค่ะ ก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้แล้วนะคะ ทุกคนใครจดได้จดนะคะสำหรับข้อมูลในการลงทะเบียนก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ส่วนวันให้ลงทะเบียนนั้นนะคะ ก็คร่าวๆมาว่าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ แต่ว่าก็เป็นวันที่ที่ยังไม่เป็นทางการนะคะ แต่เกิดว่าเป็นทางการเนี่ยรอทางกระทรวงคลังเขาออกมาแถลงการอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวผมมาแจ้งเนาะ ก็รู้คร่าวๆกันประมาณนี้ปลายเดือนสิงหาคมนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนนั้นก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันนะคะ ทุกคนจะต้องเตรียมตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีคำถามอยากสอบถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ